สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะทำการ เปลี่ยนดินนะคะ ในกระถางบอนกระดาษด่างกระถางนี้นะคะ ซึ่ง พี่ตีรับมาประมาณ น่าจะสอง สอง สองสัปดาห์แล้วนะคะ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ ก็คือบอนกระดาษด่างต้นนี้นะคะ เขาก็จะต้นใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ ออกใบเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งใบนะคะ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมด ทั้งหมดหกใบนะคะ ก็เป็นใบใหญ่แล้วก็สวยนะคะ ส่วนใบนี้เขาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ตีก็จะต้องตัดแต่งให้กับเขานะคะ จะต้องตัดออกนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีเอ่อเป็นครั้งแรกของพี่ตีด้วยนะคะ ที่จะต้องเอ่อย้าย ย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็ ปรุงดินใหม่ด้วยนะคะ ให้กับเขาแล้วค่ะนะคะ แล้วก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าต้นนี้เขาจะมีไข่ให้เราด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของพี่ตีนะคะ ที่จะต้องมารื้อดูไข่ของบอนกระดาษด่างนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะมีไข่ให้พี่ตีมาปลูกแล้วก็มาทดลองเพาะชำเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะพี่ตีก่อนที่จะทำการ รื้อนะคะพี่ตีก็ได้เตรียมดินนะคะ แล้วก็มีการ ปรุงไว้แล้วนะคะ บางส่วนนะคะ เพราะว่าพี่ตีจะใช้ดินเดิมที่อยู่ในกระถางนี้ มาปรุงใน ส่วนของดินเก่าแล้วก็ดินใหม่นะคะ เพราะว่าจะได้เพิ่มในส่วนของธาตุอาหารเพิ่มขึ้นด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูนะคะ ค่ะ นี่คือดินที่พี่ตีได้เตรียมไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรารื้อเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะไม่มีเวลาในการ จัดหานะคะ พี่ตีก็เลยจัดหาไว้ก่อนเลย ดินที่พี่ตีเตรียมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นดิน ขุยไผ่ค่ะ แล้วก็จะมีเน้นนะคะ ดินใต้ต้นจามจุรีนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ต้นมะพร้าวที่ ผุแล้วนะคะ ผุพังพี่ตีก็จะมาสับๆนะคะ มาปรุงใส่ด้วยกันนะคะ ซึ่งมูลไส้เดือนเนี่ยก็จะ มีปริมาณมากหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นปุ๋ยไปในตัวนะคะ พี่ตีจะเน้นส่วนผสมที่เป็นใบนะคะ เป็นใบของจามจุรีนะคะ เพราะว่าจะต้องการให้ ดินของบอนกระดาษด่างเนี่ยเขามีความโปร่งด้วยนะคะ สามารถเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำจะไม่ ขังนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้รากของบอนกระดาษด่างเราเน่าได้นะคะ ส่วนอีก อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นดิน อันนี้จะเป็นมูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเปลือกไข่นะคะ ซึ่งเปลือกไข่ที่พี่ตีเตรียมเนี่ยจะเป็นเปลือกไข่ที่ ตากแห้งนะคะ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วก็มาโขลกให้ละเอียดนะคะ พี่ตีจะเก็บไว้ใช้เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเปลือกไข่นะคะ พี่ตีก็จะเตรียมโขลกเก็บไว้นะคะ ส่วนนี้นะคะ พี่ตีไม่มั่นใจว่าเขาจะมีไข่ให้หรือเปล่านะ พี่ตีก็เตรียมไว้ก่อนเลย พี่ตีใช้กระถางเก่านะคะ รองก้นด้วย อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวที่เขาเขาตายแล้วอะค่ะ เขาจะมีความร่วนซุยดีนะคะ พี่ตี เอ่อ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้กาบ กาบมะพร้าวสับใช่ไหมคะ แต่ว่าพี่ตีใช้ เอ่อ ต้นมะพร้าวนะคะ ที่เขาตายแล้วอะค่ะ มีความผุนะคะ แล้วก็ละเอียดนะคะ ในการบดขยี้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความร่วนซุย แล้วก็มีความเบาดีนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าว ซึ่งจะต้องมีการแช่น้ำไว้ก่อนสัก สองถึงสาม คืนนะคะ แต่ว่าพี่ตี มีต้นมะพร้าวนะคะ ที่บ้านมีเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ต้นมะพร้าวก็จะมีการตัดนะคะ เอายอดไปจำหน่ายนะคะ ไปขายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการรื้อไข่กันเลยละกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วกระถางก็มีน้ำหนักอยู่นะคะ พี่ตีคงจะต้องอาศัยให้หลานมาช่วยยกก่อนนะคะ แล้วก็ไปวางที่โต๊ะที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็จะทำการรื้อเลยนะคะ ดินเดิมเนี่ยเขาจะร่วนซุยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สังเกตรากนะคะ พี่ตีเห็นก็มีเยอะอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้นะคะจะมีไข่ให้พี่ตี ขยายพันธุ์เพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ พี่ตีจะใช้มือนะ เนี่ยค่ะ ดินเดิมเขาก็มีความร่วนซุยดี พี่ตีไปรับมาไปรับมานะคะว่า เจ้าของเดิมอ่ะเขา บอกว่าไม่ได้ไม่ได้รื้อไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ลองดูว่า จริงหรือเปล่านะ <laughs> ลุ้นกัน เออพี่ตีดึงเลย ไข่ของเขาจะอยู่แถวๆนี้นะคะ จับ ลากยาวอยู่นะ เนี่ยลากยาวด้วย ลากยาวเยอะอยู่ ขาด เป็นครั้งแรก ไข่เขาจะอยู่แถวๆนี้นะคะ ใช้มือเลย ไม่แน่ใจโดนรื้อแล้วหรือยัง นะคะ บางคนก็จะใช้วิธีล้างนะ แต่ว่าวิธีไม่ไม่ไม่ใช้น้ำล้างนะคะ อุ้ยมีไส้เดือนด้วย เนี่ยเหมือน เหมือนเคยเหมือนมีรอยรื้อหรือเปล่าวะ เหมือน เจ้าของเดิมเขา รื้อหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ เนี่ยเหมือนโดนเอ่อคนเดิมอ่ะเหมือนเขาตัดเอาโคนด้านล่างไปนะคะเนี่ย เป็นรอยตัดเลย จริงๆแล้วคือคนเดิมเนี่ยเขาใช้วิธีแบบ โอ้โห ก่อนที่จะขายเนี่ยแสดงว่าเขามีการตัดไปแล้วอะค่ะ มีรอยมีดเฉือนไปเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือรอยติ่งอยู่นิดนึงนะคะ เนี่ย ไข่คงไม่มีอะ แย่มากเลย แย่มากเลย โดนแล้ว <laughs> โดนหลอกแล้ว ใช่ไหม เราโดนหลอกแล้วใช่ไหม เขารื้อไปแล้ว แล้วว่าประกาศขาย แย่จัง นะคะ อยากให้เจ้าของคนเดิมเห็นจังเลย <laughs> หรือว่าต้นนี้มันยังไม่มีไข่ ไม่มีเลยจริงๆนะ เป็นหิน คือเหมือนเขาโดนรื้อ รื้อไข่ไปแล้วนะคะ ถ้า ถ้ายังไม่โดนรื้อเนี่ย จริงๆรากมันจะต้องเยอะกว่านี้ แล้วก็ เอ่อ ดินนะคะ รากเขาอะก็จะแน่นนะคะ แน่นแล้วก็ เอ่อ การขยับหรือว่าการ การขยับ เอ้ย นี่ มีหนึ่งฟอง ใช่ไหมคะ มีฟองหนึ่ง ไว้ก่อน แต่ว่าตรงโคนเนี่ย โดน โดนตัดไปแล้ว ยัง ยังดีมี มีไข่ให้เราหนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวดูก่อนมีอีกไหม มีให้ฟองหนึ่ง แล้วเขาก็น่าจะโดนรื้อไปก่อนหน้านั้นแล้วแหละ ประมาณ โดนรื้อไปแล้ว แล้วก็ยังมีไข่ให้เราฟองหนึ่งนะคะ นี่พี่ตีดูอย่างละเอียดเลยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ย รอยแบบ เนี่ย โดนตัดนะคะ บางทีเราก็เชื่อไม่ได้ เพราะว่าเขามีการแบบ เอ่อ รื้อเอาไข่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ประกาศขายนะคะ ซึ่งเราก็รับมาในราคาที่สูงพอควรแหละ แต่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ในการ รื้อดูไข่จากบอนกระดาษด่าง แล้วก็ ได้รู้ถึง นะคะ รู้ถึงว่าการที่เราจะรับ บอนกระดาษด่างต่อจากใครเนี่ย เราต้อง ต้องมั่นใจให้ให้แน่นอนก่อนนะว่าเขามีการรื้อไข่แล้วขายให้เราอีกทีนึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่านี่ถ้ายังไม่โดนรื้อไปก่อนหน้านั้น เราคงจะได้ไข่เยอะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ฟองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ โอเค เนี่ย ราก รากเก่าแล้วเขาก็ตาย มันเน่า โดนรื้อไปแล้วจริงๆ แล้วก็โดนตัด โดนตัดตรงนี้นะคะ โดนตัดรากไป เขาก็จะเหลือรากบริเวณด้านข้างที่เขาจะขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเริ่มจะมีรากใหม่ แล้วก็มี มีหน่อเล็กๆจะเกิดขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ หน่อเล็กๆสองหน่อ โอเค เดี๋ยวพี่ตีจะต้อง ทำการปรุงดินนะคะ แล้วก็ นำเขา ลงในกระถางใหม่อีกรอบนึง ในนี้มีไส้เดือนด้วยนะคะเนี่ย สองตัวเลย ดีที่เราไม่กลัว แย่จัง ตามที่พี่ตีได้หาข้อมูลมานะคะ ไข่ของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณ ด้านในนี้นะคะ บริเวณรอบๆนี้ แล้วก็จริงๆรากมันจะต้องเยอะกว่านี้นะคะ เนี่ยโดน เดินรูเดินโดนรื้อไปแล้ว ยังดีเราเจอไข่อยู่ฟองหนึ่งนะคะ นี่คือไข่ของเขานะคะ น่าจะ น่าจะแบบ เอ่อ ตอนที่เขารื้อเนี่ย คงจะไม่เห็น หรือเปล่า อันนี้คือ ไข่ ไข่ฟองใหญ่อยู่ ชึบ พี่ตีจะใช้กระถางเดิมค่ะ ใช้มือเลย จริงรากเขาเริ่มจะยาวแล้วนะเนี่ย เพราะเราอยากเห็นน่ะ เป็นดินที่เขาปรุงใหม่จริงๆด้วยอ่ะ แสดงว่าเขารับมาหลายต่อหลายทอดแน่ๆเลย <laughs> คนที่เราไปรับต่อจากเขาคนล่าสุดนี้ เขาบอกว่ายังไม่เคยรื้อ อืมพี่จะเพิ่ม ว่าดินเก่า ที่อยู่ในกระถางก็ อ๋อ เขานะคะเราก็ลองก้นหลุมด้วยหมุนไส้เดือนให้เขาใหม่อีกรอบนึงนะคะ สรุปก็คือเขาโดนรื้อไข่ไปแล้วรอบนึงนะคะ ยังดีที่พี่ตีเจออยู่หนึ่งฟองนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือโดนตัดตกบริเวณโคนรากของเขาไปด้วยนะคะ เขาน่าจะเอาไปทำการ แยกหน่อเพาะ เพิ่มอีกนะคะ ค่ะก็ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ได้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่ เลือกซื้อนะคะบอนกระดาษด่างนะคะ โดยเฉพาะต้นใหญ่เนี่ยจริงๆแล้ว เราตั้ง ตั้งคำถามไว้เลยว่าเขามีการรื้อแล้วจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องดู ดูให้แน่นอนเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมือเราจับ ดูบริเวณโคลนเนี่ยจริงๆแล้วถ้า โคลนเนี่ยมีการรื้อแล้วนะคะ มันจะร่วนซุยมากกว่าปกติอะค่ะ เหมือนกับว่า มีการ ปลูกใหม่หรือว่าย้ายใหม่นะคะ บางคนนะคะเขาก็จะบอกว่าแค่ย้ายกระถางให้ใหม่นะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ที่พี่ตีไปรับมาเขาก็บอกพี่ตีแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้วยที่เขาบอกว่ายังไม่เคยรื้อเลยนะคะ พี่ตีก็เลยอยากจะเห็น อยากจะลองดูนะคะว่าเขามีไข่ไหมนะคะ แต่ยังโชคดีนะคะ ยังให้พี่ตีหนึ่งฟองนะคะ ให้พี่ตีมาทดลองในการ เพาะชำเพิ่มนะคะ ใบเขายังสวยเหมือนเดิม ส่วนใบนี้นะคะพี่ตีจะต้องตัดเขาออกแล้วนะคะ กลัวจะทำให้ เพื่อนที่อยู่ด้วยกันบริเวณรอบเนี่ยเน่าได้นะคะ ค่ะก็ ค่ะก็สรุปนะคะพี่ตี ได้ทำการรื้อใช้เวลาไม่นานเลยนะคะรื้อง่ายมากนะคะ เป็นครั้งแรกของพี่ตีแล้วก็ยังดีนะคะ ที่พี่ตียังเจอไข่หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการ เพาะชำเพิ่มนะคะ แค่หนึ่งฟองก็ ก็ยังโชคดียังยังมีให้เห็นอยู่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ จากที่เราไปรับมาเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่เคยรื้อมาก่อนเลย แค่ย้ายกระถาง อันนี้พี่ตีก็ พอจะรู้แล้วแหละนะคะ ในครั้งต่อไปเนี่ย จะได้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเพื่อนๆด้วยนะคะ บอกว่าย้ายกระถางนี่จริงๆเขาก็น่าจะ รื้อเอาไข่ไปด้วยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็สามารถต่อรองในเรื่องของราคาได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะ เลี้ยงบอนกระดาษด่างต้นใหญ่นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการเพาะชำ ไข่เพิ่มอีกก่อนละกันนะคะ ค่ะ พี่ตีจะทำการ เพาะชำไข่ บอนกระดาษด่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ได้มาหนึ่งฟองนะคะ ดินที่พี่ตีเตรียมอันนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนผสมกับเปลือกไข่นะคะ ส่วนก้นของกระถางเนี่ยพี่ตีก็จะใช้ ต้นมะพร้าวนะคะ ที่เขาผุแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีความเบาแล้วก็ร่วนซุยง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวแช่น้ำ สองถึงสาม คืนก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมาใส่ใน รองก้นหลุมได้นะคะ เพราะว่าเวลา เขาสามารถเก็บความชื้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ตีจะใช้วิธีอบนะคะ ค่ะ หลังจากที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่นะคะ พี่ตีจะใช้วิธีตั้ง ตั้งเอียงลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปนิดนึง มูลไส้เดือนของพี่ตีเนี่ย พี่ตีเพาะเลี้ยงเองค่ะ แล้วก็เขาจะมีความชื้นนะคะ แล้วก็ มีความเย็นนะคะ กดลงไปแล้วพี่ตีก็จะ รดน้ำหน่อยเนาะ เพราะว่า นี่พี่ตีจะ ใส่ลงไปด้วยเลย หลังจากนั้นนะ พี่ตีก็เอาใส่ในภาชนะอีกทีนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ภาชนะแบบนี้ เพราะว่าพี่ตีจะต้องอบนะคะ แบบง่ายๆเลย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ รื้อบอนกระดาษด่างที่พี่ตีรับมานะคะ ก็จะเป็นต้นใหญ่นะคะ ลุ้นว่า คิดว่าตัวเองจะได้ไข่ประมาณ สองถึงสาม ฟองนะคะ แต่ยังยังดีนะคะ คือเขาโดนรื้อไปแล้วนะคะ ยังดีที่ให้ไข่พี่ตีหนึ่งฟองนะคะ ให้พี่ตีได้ทดลองทำการอบนะคะ ดูว่าเขาสามารถ แตกใบแตกยอดให้เราได้ ได้หรือเปล่านะคะ เอาไว้เดี๋ยวพี่ตีจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะเลี้ยงดูบอนกระดาษด่างนะคะ ก็ต้องหาข้อมูลดีๆนะคะ สอบถาม ผู้ที่จะ ให้กับเราจริงๆเนี่ยเขาทำการรื้อ ก่อนหน้านั้นแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆการ ซื้อขายหรือว่า ในเรื่องของต้นไม้หรือว่าบอนกระดาษด่างเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมีความจริงใจต่อกันบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียความรู้สึกทีหลังนะคะค่ะหวังว่านะคะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ